เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมพวกผมเช่นเคยเนาะ TANDIKATER นั่นเองนะครับก็ในวันนี้นี่ครับก็จะเป็นการจัดอันดับตามคำขอกันอีกเช่นเคย ซึ่งคำขอในอาทิตย์นี้นะครับหรือว่าในวันพุธนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นเกมแนวฟุตบอล เกมแนวฟุตบอลเนี่ยก็จะจัดปีต่อปีเลยนะครับก็คือในคลิปนี้นะครับจะเป็นเกมฟุตบอล น่าเล่นประจำปี สองพันยี่สิบสอง อาจจะมีทั้งเกมที่ เป็นตัวเกมเก่าตัวอัปเดตในปี สองพันยี่สิบสอง หรือว่าเกมใหม่ก็จะมาแนะนำในคลิปนี้แล้วกันนะครับ ใครที่ชอบเล่นเกมฟุตบอลแล้วก็มองหาเกมฟุตบอลที่น่าเล่นในปี สองพันยี่สิบสอง อยู่นะครับ ก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนะสำหรับใครที่อยากขอเกมเข้ามาสามารถขอมาได้ใต้ล่างของทุกคลิปเลยเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเลยกันไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย เกมแรกเนี่ยทุกคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Dream League สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเกม Dream League เนี่ยเปิดตัวให้เราเล่นนานมากๆ แต่ว่าเขาเนี่ยก็ได้อัปเดตเข้ามาเรื่อยๆ อัปเดตขึ้นมาเรื่อยๆ จนมาถึงปีในปัจจุบันก็คือปี สองพันยี่สิบสอง ภาคแต่ก่อนมันจะเป็นแบบออฟไลน์ใช่ไหมคือสามารถเล่นออฟไลน์เล่นกับพวก เอ ไอ แต่ว่าใน สองพันยี่สิบสอง หรือว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้อัปเดตเป็น ตัวของออนไลน์เพื่อเล่นกับผู้เล่นคนอื่นได้ด้วยนะครับหรือว่าใครที่ต้องการที่จะเล่นกับ เอ ไอ ก็สามารถเล่นได้อยู่เหมือนกัน แล้วก็เกมเนี่ยจะมีโหมดต่างๆให้เราเลือกเล่นเยอะแยะมากมายเลย เป็นโหมดนิทรรศการที่จะมีการจับคู่แบบออฟไลน์ได้ ก็โหมดที่เป็นอาชีพหลักนะครับเราเนี่ยก็สามารถเล่นเป็นลีกเป็นซีซั่นได้เลยนะครับแล้วก็เกมนี้นะครับจะมีการตกแต่งชุดกีฬาหรือว่าชุดทีมตามที่เราต้องการได้หรือว่าเราเนี่ยจะ edit จากข้างนอกมาใส่ก็ได้นะครับ ก็คือสามารถดึงชุดข้างนอกมาใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็เราเนี่ยสามารถเลือกกัปตันได้ตามใจชอบเลยว่าเราเนี่ยจะเอาตัวไหนก็ขึ้นอยู่กับเงินเราว่าเราเนี่ยจะซื้อตัวไหนมา แล้วก็เกมเนี่ยจะมีระบบการ จัด tactical จัดรูปแบบในการเล่นให้เหมาะสม เราเนี่ยยังมีการอัปเกรดสนามให้มีความโดดเด่นเพิ่มมากขึ้นได้นะครับ ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีแล้วก็อยู่กับเรานานมากๆนะครับสำหรับ Dream League สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นก็สามารถเข้ามาลองโหลดเล่นก็ได้ภาพกราฟิกก็ถือว่าสวยใช้ได้เหมือนกันนะครับเนาะ
Feel the darkness calling, like I'm afraid to love. No one can see me now. No one can see me
เกมที่สองเนี่ยก็อยู่กับเราหรือว่าอยู่กับท่านผู้ชมมาค่อนข้างจะนานมากๆนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า FIFA Football ซึ่งเกมนี้นี่ครับจะพัฒนาโดยค่าย อี เอ Sports เลย ตัวเกมเนี่ยจะมีการอัปเดตในปี สองพันยี่สิบสอง เมื่อไม่นานมานี้หรือว่าในเดือนมกราที่ผ่านมาเลยนะครับ แล้วก็ได้เพิ่มอะไรต่างๆเข้ามาค่อนข้างเยอะแยะมากมาย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มมาจริงๆนะครับ ก็จะเป็นตัวของเสียงพากย์ที่เราเนี่ยสามารถเอาเสียงพากย์ในแต่ละประเทศมาเล่นได้ด้วยนะครับสมมติว่าเราเนี่ยจะได้ยินเสียงพากย์ของโซนที่เป็นยุโรปนะครับ เราสามารถโหลดมาฟังหรือว่าโหลดมาเล่น โอ้โห มันก็จะเพิ่มอรรถรสให้เราได้เล่นกัน แล้วก็ระบบต่างๆภายในตัวเกมนะฮะ ก็จะมีทั้งการจัดทีมนักเตะต่างๆ ให้มีความสอดคล้องกับทีมเราแล้วก็ status ของเราได้ด้วย แล้วก็เราเนี่ยสามารถ train นักเตะให้มี skill เนี่ยเพิ่มมากขึ้นได้ด้วยนะครับ มีระบบสุ่มนักเตะสำหรับใครที่ชื่นชอบเนี่ยก็ต้องไปลองโหลดเกมนี้กันได้นะครับเกมที่สามเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Wild Rift Football นะครับสำหรับเกมนี้นี่ครับจะเป็นเกมฟุตบอลที่สร้างขึ้นโดย NetEase นะครับ แล้วก็เกมนี้นะครับจะเป็นเกมฟุตบอลที่ทำออกมาในรูปแบบใหม่เลยทีเดียวนะครับ คือเราเนี่ยจะอยู่ในห้องหรือว่าอยู่ในสโมสรของเราแล้วเราเนี่ยสามารถเดินทัวร์ห้องได้ด้วย เกมนี้มันจะแตกต่างจากเกมอื่นตรงที่ว่าเกมนี้เราเนี่ยจะมีห้องสโมสรของตัวเอง เราเนี่ยสามารถเดินไปทัวร์เดินไปอะไรต่างๆได้สำหรับใครที่แบบขี้เกียจเดินมันก็จะมีแบบเราเนี่ยสามารถกดในแท็บเล็ตดูได้ด้วยนะโหมดภายในตัวเกมก็มีให้เราเยอะแยะมากมายเลย มีทั้งโหมด พี วี อี โหมด พี วี พี แล้วก็จะมีโหมด สาม วี สาม ให้เราไปเล่นกันด้วยนะครับ นักเตะอะไรต่างๆเราเนี่ยสามารถเลือกเล่นได้ตามที่เราต้องการเลยขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะมีนักเตะตัวไหนนะ ก็คือส่วนมากก็จะไปเปิดกระชับบองเอานักเตะเพื่อมาเล่นต่างๆนั่นแหละ นักเตะนะครับก็จะแบ่งตามคลาสไปด้วยนะครับ แล้วก็เกมนี้นะครับจะมีระบบที่สามารถอัปเกรดนักเตะได้ด้วยมีแผนต่างๆนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็ตอนนี้ยังไม่มีโหลดนะครับเพิ่งเปิดตัว beta ให้ test ไปเพื่อเมื่อไม่กี่เดือนมานี้นะครับก็ต้องรอดูก่อนว่าตัวเต็มเนี่ยจะมาเมื่อไหร่นะครับเนาะก็สำหรับใครที่อยากเล่นจริงๆก็รอตัวเต็มได้นะครับเนาะ ที่ชอบเล่นเกมวางแผนแล้วก็บทผสมแนวฟุตบอลเข้าไปด้วยนะครับ ก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Football Manager สองพันยี่สิบสอง Mobile นะสำหรับเกมนี้นะครับมีทั้ง พี ซี แล้วก็ตัวของคอนโซลเลยนะครับ ก็คือเกมนี้มีภาคตัวของเวอร์ชัน สองพันยี่สิบ หรือว่า สองพันยี่สิบเอ็ด อยู่นะครับ ก็สามารถเข้าไปลองเล่นกันได้นะ แล้วก็ระบบภายในตัวเกมนะครับ จัดการหรือว่าวางแผนนักเตะเนี่ยให้เป็นไปตามที่เราต้องการเลยนะครับ ก็คือเราจะสามารถคุมทีมต่างๆ ที่มี ลีกการแข่งขันมากถึง หกสิบ ลีกจาก ยี่สิบห้า ประเทศในของฟุตบอลโลกเลยทีเดียวนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่ค่อนข้างจะทำออกมาค่อนข้างจะดีแล้วก็ตอบโจทย์มากๆก็คือมันเป็นเกมในสไตล์วางแผนนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบเล่นเกมในสไตล์นี้นะครับ ก็สามารถไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะครับเนาะ สำหรับเกมที่ ห้า นี้ใครที่ชอบเล่นเกมมือถือสเปคต่ำที่แบบหาเกมฟุตบอลเล่นอยู่ด้วยเนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้ดูได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Pro League Soccer นะครับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมฟุตบอลที่จะมีภาพกราฟิกค่อนข้างที่ทำออกมาได้แบบน่ารักมากๆ แล้วก็ตัวเกมนี้ครับจะมีโหมดต่างๆ หรือว่ามีลีกต่างๆให้เราเลือกเล่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับเราเนี่ยสามารถเลือกลีกได้ตามโซนประเทศเลยนะครับ มีทั้งเอเชีย ยุโรป อเมริกา หรือว่าเป็นแบบ World ได้ด้วยนะครับก็จะเป็นทัวร์นาเมนต์ต่างๆที่เราเนี่ยสามารถเลือกไปลองเล่นกันดูได้นะครับ มีระบบการตกแต่งตัวนักเตะต่างๆนะครับ สีเสื้อภาพกราฟิกก็ถือว่าทำมาได้ค่อนข้างจะดูดีเลยนะครับ เหมาะสำหรับมือถือสเปคต่ำมากๆสำหรับใครที่ชื่นชอบไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะ เกมที่ หก เนี่ยก็จะมีชื่อว่า Super Arcade Football ซึ่งเกมฟุต Super Arcade Football เนี่ยจะเป็นเกมฟุตบอลเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งภายในเกมเนี่ยจะมีด่านเยอะแยะมากมาย ให้เราเนี่ยไปเล่นกันเลยทีเดียว แล้วก็เกมนี้นี่ครับจะมีโหมดเนื้อเรื่องให้เราเล่นกันด้วยนะครับเนาะแล้วก็เกมนี้นี่ครับ จะ สามารถเล่นกับคนอื่นเล่นกับเพื่อนได้ด้วยก็คือแบบเล่นเป็นแบบ multiplay หรือว่าเปิด hotspot เล่นกับเพื่อนได้ด้วย ภาพกราฟิกภายในตัวเกม ถือว่าเป็นภาพกราฟิกออกแนว pixel art แล้วก็ภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะมีภาพที่ค่อนข้างจะเป็นภาพมองมุมสูง แล้วก็การเล่นของฟุตบอลภายในตัวเกมก็จะมีอุปสรรคต่างๆด้วยนะ อยู่ดีๆก็อาจจะมีอุกกาบาตตกใส่นะครับ มีสภาพอากาศต่างๆ เปลี่ยนแปลงไปตามด่านด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบเกมที่แบบเล่นชิวๆเล่นเพลินๆแล้วก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยเกมนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับเนาะ
So love, just let me go.
เกมที่เจ็ดเนี่ยก็จะมีชื่อว่า eFootball PES สองพันยี่สิบเอ็ด หรือเรียกง่ายๆก็คือเกม PES นั่นแหละนะครับ เกม PES เนี่ยเปิดให้เราเล่นมานานมากๆ แล้วก็เปิดทั้งตัวของ พี ซี Console แล้วก็มาถึงฝั่งมือถือกันบ้าง แต่ว่าแล้วทำไมตัวเกมเนี่ยยังไม่เปลี่ยนชื่ออยู่ เพราะว่ามันอยู่ในปี สองพันยี่สิบสอง แล้วเพราะว่าเกิดเหตุการณ์อันหนึ่งที่ทำให้ตัวเกมเนี่ยอัปเดตล่าช้านะครับ ก็คือตัวเกมตัวของเวอร์ชัน พี ซี เนี่ย เอ่อ เกิดบั๊กตัวของตัวละครต่างๆที่ทำให้ตัวเกมของปี สองพันยี่สิบสอง เกิดปัญหาก็เลยเลื่อนการอัปเดตของ mobile ไปในเดือนเกือบประมาณเมษายนนั่นแหละนะครับเนาะการเล่นของตัวเกมก็ไม่ได้ต่างอะไรจากเกมฟุตบอลหรือว่าระบบเดิมทั่วไป แต่ว่าก็จะมีโหมดต่างๆเยอะแยะมากมายเนี่ยให้เราไปเลือกเล่นกันเลย มีทั้งระบบการจัดทีม มีทั้งระบบการเปิดกาชาปองอัปเกรดนักเตะหรือว่าแข่งเป็นลีกๆก็มีให้เราเลือกเล่นเยอะแยะอยู่เหมือนกัน ภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างจะสวยมากๆเลยนะครับเนาะสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้อยู่นะครับ ก็คือสามารถเข้าไปลองโหลดเล่นกันได้ หรือว่าสำหรับใครที่รอให้มันอัปเดตเป็นปีใหม่กันแล้วค่อยเล่นนะครับ ก็ต้องรอกันต่อไปนะครับเนาะเกมที่แปดเนี่ยชอบเล่นเกมฟุตบอลแนวเล่นชิวๆเล่นเพลินๆเล่นอยู่นะครับ ก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Soccer Superstar นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมฟุตบอลที่ให้เราเนี่ยเล่นผ่านด่านไปเรื่อย ซึ่งภายในตัวเกมเนี่ยไม่ต้องทำอะไรมาก เราเนี่ยลากนิ้วการเตะลูกบอลให้เข้าประตูให้ได้นะครับ แล้วก็การลากนิ้วเนี่ยเราก็ต้องพยายามศึกษาว่าเราเนี่ยจะเตะไปทางไหนหรือว่าจะทำยังไงให้มันแบบเข้าประตูให้ได้นั่นเองนะครับ แล้วก็เกมนี้ก็น่าจะมีด่านต่างๆให้เราเยอะแยะมากมาย เกมนี้นะครับจะเล่นด้วยระบบแนวตั้งนะครับ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับเนาะ
Bring me the light, bring me the light, bring me the light.
ชอบเล่นเกมแนวฟุตซอลหรือว่าฟุตบอลอยู่แล้วนะครับ ก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้ดูได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า เอฟ เอ็กซ์ Football Arena นั่นเองนะครับ ก็สำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวฟุตซอลที่เราเนี่ยจะสามารถเลือกตัวละครได้ตามใจชอบเลย แล้วก็แต่ละตัวละครนะครับก็จะมีความแตกต่าง ทาง status หรือว่ามีทั้ง skill แตกต่างกันไปด้วยนะครับ แล้วก็เกมนี้นะครับจะเล่นได้ต่อห้องเนี่ยมากถึงสาม วี สาม เลยคือการดวลกับผู้เล่นแบบ real time ก็ภาพกราฟิกภายในตัวเกม ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่ค่อนข้างสวยงามมากๆ มือถือสเปคต่ำอาจจะเล่นไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างกินสเปคอยู่เหมือนกันนะ ก็สำหรับใครที่อยากลองเล่นหรือว่าลองโหลดก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นกันดูได้นั่นเองนะครับผม สำหรับเกมสุดท้ายเนี่ยมีชื่อว่า World League Live Football นะครับ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมฟุตบอลแล้วก็มักหาเกมใหม่ๆที่เป็นแนวฟุตบอลเล่นอยู่ ก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลย เพราะว่าเกมนี้เป็นเกมฟุตบอลที่สามารถเล่นกับเพื่อนเล่นกับคนอื่นได้เลยนะครับ คือสามารถสร้างห้องแล้วก็เล่นกับเพื่อนได้เลย แล้วก็เกมนี้นี่ครับ จะเป็นเกมที่เราเนี่ยต้องจัดทีมเพื่อไปเล่นกัน เล่นได้มากถึงสี่ตัวละครเลยนะครับ มันก็จะเป็นแนวฟุตซอลนั่นแหละนะครับเนาะ แล้วก็กราฟิกภายในเกมนี้นะครับ ถือว่าเป็นกราฟิกที่ค่อนข้างจะมีความน่ารักมากๆนะครับ มันจะเป็นแนวสไตล์แบบจีบีจีบีหน่อยๆ แล้วก็ภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองมุมสูงนะครับ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมฟุตบอล แล้วก็หาเกมที่สามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยก็ไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับเนาะ ก็เป็นไงบ้างสำหรับ สิบ เกมฟุตบอลน่าเล่นประจำปี สองพันยี่สิบสอง ที่เอามาให้ท่านผู้ชมได้โหลดเล่นกันนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชอบคลิปนี้กันเนาะ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบก็สามารถเข้าไปลองโหลดเกมที่ตัวเองชอบได้เลยนะครับ แล้วสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม
I can't believe how it all turned dark. Bring me the light.